ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันเกิดเหตุนะครับก็รถยนต์บรรทุกคันดังกล่าวเนี่ยนะครับก็ได้บรรทุกสิ่งของนะครับแล้วสิ่งของเนี่ยก็ได้ยื่นล้ำออกมาเนี่ยนอกตัวรถเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับวันเกิดเหตุนะครับเป็นเวลาค่ำคืนนะครับรถบรรทุกคันดังกล่าวนะครับก็ไม่ได้มีติดไฟแสงสีแดงนะครับเพื่อที่ให้คนเนี่ยขับรถมาตามหลังนะครับหรือคนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยเห็นได้นะครับในระยะไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรคดีเนี่ยครับจำเลยนะครับใช้รถยนต์บรรทุกเนี่ยบรรทุกสิ่งของนะครับแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติตามกฎที่กฎหมายกำหนดไว้นะครับวันเกิดเหตุเนี่ยเป็นเหตุให้ผู้ตายนะครับได้ขับรถเนี่ยนะครับแล้วก็มาเฉี่ยวชนกับรถยนต์บรรทุกของจำเลยนะครับเป็นเหตุให้ผู้ตายนะครับถึงแก่ความตายคดีเนี่ยครับทางพนักงานอัยการโจทก์นะครับท่านเนี่ยได้ยื่นฟ้องจำเลยนะครับในข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับถึงแก่ความตายนะครับตามประมวลกฎหมายอาญานะครับแล้วก็คดีเนี่ยนะครับทางพนักงานอัยการโจทก์นะครับได้มีคำขอนะครับขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าศาลนะครับท่านเนี่ยจะลงโทษจำเลยนะครับในคดีนี้อย่างไรแล้วคดีนี้นะครับถือว่าเป็นการกระทำความผิดนะครับตามกฎหมายเนี่ยเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทเลยนะครับต้องลงโทษบทหนักที่สุดนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการที่จำเลยนะครับไม่ปฏิบัติเนี่ยนะครับเป็นเหตุให้ผู้ตายเนี่ยถึงแก่ความตายนะครับศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยจะตัดสินเนี่ยให้ความเป็นธรรมเนี่ยกับทั้งสองฝ่ายในคดีนี้อย่างไรเดี๋ยวเรามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด เข้ามาปรับใช้ในคดีนี้ด้วยนะครับมาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด วางหลักไว้แบบนี้นะครับผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวางโทษจำคุกนะครับไม่เกินสิบปีและปรับไม่เกิน สองแสน บาทคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพศ สองพั พันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับมาตราสี่มาตราสิบห้าวรรคหนึ่งนะครับมาตราห้าสิบเจ็ดอนุสิบห้ามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดและมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองเข้ามาปรับด้วยนะครับมาตราสิบห้าเนี่ยมีสองวรรคนะครับวรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับรถที่บรรทุกของยื่นเกินความยาวของตัวรถนะครับขณะที่อยู่ในทางเดินรถและในเวลาต้องเปิดไฟนะครับตามมาตราสิบเอ็ดหรือมาตราหกสิบเอ็ดผู้ขับขี่นะครับต้องจุดไฟสัญญาณแสงแดงนะครับหรือในเวลากลางวันเนี่ยต้องติดธงสีแดงไว้ที่ตอนปลายสุดของสิ่งของที่บรรทุกนั้นนะครับโดยจุดไฟสัญญาณหรือติดธงนะครับไว้ให้มองเห็นได้ในระยะไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับวรรคสองนะครับไฟสัญญาณแสงแดงหรือธงสีแดงนะครับตามวรรคหนึ่งเนี่ยจะใช้ชนิดลักษณะหรือจำนวนเท่าใดให้อธิบดีนะครับกำหนดโดยประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับมาตราห้าสิบเจ็ดวางหลักไว้แบบนี้นะครับเว้นแต่จะได้มีบทบัญญัติกฎหรือข้อบังคับนะครับตามพระราชบัญญัตินี้กำหนดไว้เป็นอย่างอื่นห้ามมิให้ผู้ขับขี่จอดรถอนุหนึ่งนะครับบนทางเท้าอนุสองนะครับบนสะพานหรือในอุโมงค์อนุสามนะครับในทางร่วมทางแยกหรือในระยะสิบเมตรจากทางร่วมทางแยกนะครับอนุสี่นะครับในทางข้ามหรือในระยะสามเมตรจากทางข้ามนะครับอนุห้าในเขตที่มีเครื่องหมายจราจรห้ามจอดรถอนุหกนะครับในระยะสามเมตรจากท่อน้ำดับเพลิงอนุเจ็ดนะครับในระยะสิบเมตรจากที่ติดตั้งสัญญาณจราจรนะครับอนุแปดนะครับในระยะสิบห้าเมตรจากทางรถไฟผ่านนะครับอนุเก้านะครับซ้อนกันกับรถอื่นที่จอดอยู่ก่อนแล้วอนุสิบนะครับตรงปากทางเข้าออกของอาคารหรือทางเดินรถหรือในระยะห้าเมตรจากปากทางเดินรถนะครับอนุสิบเอ็ดนะครับระหว่างเขตปลอดภัยกับขอบทางหรือในระยะสิบเมตรนับจากปลายสุดของเขตปลอดภัยทั้งสองข้างนะครับอนุสิบสองเนี่ยในที่คับขันนะครับอนุสิบสามในระยะสิบห้าเมตรก่อนถึงเครื่องหมายหยุดรถประจำทางนะครับและเลยเครื่องหมายไปอีกสามเมตรอนุสิบสี่นะครับในระยะสามเมตรจากตู้ไปรษณีย์อนุสิบห้านี่คือไฮไลท์ของคดีนี้เลยนะครับในลักษณะกีดขวางการจราจรคดีเนี่ยครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวรรคสองนะครับและมาตราสองร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเข้ามาปรับใช้ในคดีนี้ด้วยนะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยมีสองวรรคนะครับวรรคแรกวางหลักไว้แบบนี้นะครับข้อกฎหมายทั้งปวงอันคู่ความอุทธรณ์ร้องอ้างอิงนะครับให้แสดงไว้โดยชัดเจนในฟ้องอุทธรณ์แต่ต้องเป็นข้อที่ได้ยกขึ้นว่ากันมาแล้วแต่ในศาลชั้นต้นวรรคสองนะครับข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยหรือที่เกี่ยวกับการไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้นะครับอันว่าด้วยอุทธรณ์เหล่านี้ผู้อุทธรณ์หรือศาลนะครับยกขึ้นอ้างได้แม้ว่าจะไม่ได้ยกขึ้นในศาลชั้นต้นก็ตามมาตราสอง ร้อยยี่สิบห้า วางหลักไว้แบบนี้นะครับให้นำบทบัญญัติว่าด้วยการพิจารณาและว่าด้วยคำพิพากษาและคำสั่งในชั้นอุทธรณ์นะครับมาบังคับในชั้นฎีกาโดยอนุโลมนะครับเว้นแต่ห้ามมิให้ทำความเห็นแย้งคดีนี้ครับประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับและความผิดเนื่องจากการใช้รถบรรทุกนะครับเกินความยาวของตัวรถโดยไม่ติดธงสัญญาณนะครับตามกฎหมายกำหนดนะครับซึ่งเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สิบห้า วรรคหนึ่งและมาตรา ห้าสิบเจ็ด อนุ สิบห้า เป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทนะครับต้องลงโทษตามบทหนักตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับประกอบมาตรา เก้าสิบ นะครับการจอดรถกีดขวางการจราจรนะครับและการใช้รถที่บรรทุกเกินความยาวของตัวรถโดยไม่ติดธงสัญญาณนะครับตามที่กฎหมายกำหนดซึ่งเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สิบห้า วรรคหนึ่ง มาตรา ห้าสิบเจ็ด อนุ สิบห้า นะครับกับการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ตามฟ้องนั้นถือได้ว่าเป็นการกระทำในครั้งคราวเดียวกันนะครับที่ต่อเนื่องเกี่ยวพันกันนะครับอันเป็นการกระทำกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทต้องลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักสุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบ นะครับการที่ศาลล่างทั้งสองนะครับปรับบทลงโทษจำเลยนะครับในเรื่องดังกล่าวเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันจึงไม่ถูกต้องนะครับปัญหาดังกล่าวเนี่ยเป็นปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยนะครับแม้ไม่มีคู่ความฝ่ายใดฎีกาศาลฎีกานะครับก็มีอำนาจหยิบยกขึ้นวินิจฉัยได้เองนะครับและแก้ไขปรับบทกฎหมายให้ถูกต้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า วรรคสองประกอบมาตรา สองร้อยยี่สิบห้า นะครับคดีนี้ครับพนักงานอัยการโจทก์นะครับท่านเนี่ยยื่นฟ้องคดีนี้ขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สี่ มาตรา สิบห้า มาตรา ห้าสิบเจ็ด มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะครับคดีนี้ครับจำเลยนะครับให้การรับสารภาพศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับท่านพิพากษาว่าจำเลยนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยเก้าสิบเอ็ด พระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตรา สิบห้า วรรคหนึ่งนะครับมาตรา ห้าสิบเจ็ด อนุ สิบห้า มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด มาตรา หนึ่งร้ ร้อยห้าสิบสอง ลงโทษฐานกระทำโดยประมาทนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายจำคุกนะครับหกปีฐานบรรทุกของยื่นเกินความยาวของตัวรถนะครับโดยไม่แสดงสัญญาณปรับห้าร้อยบาทฐานจอดรถนะครับกีดขวางการจราจรนะครับปรับ หนึ่งพัน บาทรวมโทษจำคุกนะครับหกปีปรับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับจำเลยเนี่ยให้การรับสารภาพเป็นประโยชน์แก่การพิจารณานะครับนับว่าเป็นเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่งนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเจ็ดสิบแปดคงจำคุกนะครับสามปีปรับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรายี่สิบเก้า สามสิบคดีนี้ครับจำเลยเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมาสู่ศาลอุทธรณ์นะครับคดีนี้ครับศาลอุทธรณ์ภาคห้านะครับท่านเนี่ยพิจารณาแล้วนะครับท่านเนี่ยพิพากษาแก้เป็นว่าลงโทษปรับจำเลยนะครับฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นนะครับถึงแก่ความตายอีกสถานหนึ่งเป็นเงินนะครับ หนึ่งหมื่น บาทและปรับฐานจอดรถกีดขวางการจราจรนะครับเป็นเงินห้าร้อยบาทลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตราเจ็ดสิบแปดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้บุคคลอื่นถึงแก่ความตายนะครับคงปรับเนี่ย ห้าพัน บาทฐานจอดรถกีดขวางการจราจรนะครับปรับสองร้อยห้าสิบบาทโทษจำคุกให้รอการลงโทษไว้มีกำหนดสองปีโดยกำหนดเงื่อนไขให้จำเลยนะครับรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติจังหวัดลำปางนะครับทุกสามเดือนต่อครั้งตลอดระยะเวลาที่รอการลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราห้าสิบหกนะครับไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรายี่สิบเก้า สามสิบนะครับนอกจากที่แก้เนี่ยให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นโจทก์เนี่ยยื่นฎีกาขึ้นมานะครับสู่ศาลฎีกานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับคดีมีปัญหาต้องวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ว่าสมควรลงโทษจำคุกนะครับโดยไม่รอการลงโทษให้แก่จำเลยหรือไม่เห็นว่านะครับแม้ว่าการจอดรถกีดขวางการจราจรนะครับและการใช้รถที่บรรทุกเกินความยาวของตัวรถนะครับโดยไม่ติดธงสัญญาณนะครับตามที่กฎหมายกำหนดอันเป็นการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้ตายนะครับถึงแก่ความตายแต่ได้ความตามรายงานการสืบเสาะและพินิจของจำเลยว่าภายหลังเกิดเหตุแล้วนะครับจำเลยเนี่ยก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับและได้ประสานงานกับชาวบ้านแล้วนำเหตุไปแจ้งต่อเจ้าพนักงานตำรวจนะครับประจำป้อมตำรวจที่ใกล้เคียงทันทีจำเลยนะครับมีอาชีพการงานเนี่ยเป็นหลักแหล่งมีภาระต้องอุปการะเลี้ยงดูครอบครัวนะครับทั้งข้อเท็จจริงเนี่ยปรากฏจากคำแก้ฎีกาของจำเลยนะครับจำเลยเนี่ยได้พยายามบรรเทาผลร้ายนะครับโดยการชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยให้แก่ภรรยาของผู้ตายไปแล้วนะครับเป็นเงินจำนวนเนี่ย สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับกรณีเนี่ยจึงมีเหตุสมควรปาณีนะครับจำเลยเนี่ยโดยการรอการลงโทษจำคุกไว้เพื่อให้โอกาสจำเลยนะครับได้ประพฤติตนเป็นคนดีต่อไป นะครับที่ศาลอุทธรภาคห้าเนี่ยรอการลงโทษจำคุกให้จำเลยนั้นชอบแล้วนะครับไม่มีเหตุที่ศาลฎีกาเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขฎีกาของโจทก์นะครับฟังไม่ขึ้นอันหนึ่งนะครับการจอดรถกีดขวางการจราจรนะครับและการใช้รถที่บรรทุกเกินความยาวของตัวรถโดยไม่ติดธงสัญญาณนะครับตามที่กฎหมายกำหนดนะครับซึ่งเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสองเนี่ยกับการกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอันเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดตามฟ้องนั้นถือได้ว่าเป็นการกระทำในครั้งคราวเดียวกันนะครับที่ต่อเนื่องเกี่ยวพันกันอันเป็นการกระทำกรรมเดียวนะครับเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทต้องลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบการที่ศาลล่างทั้งสองนะครับปรับบทลงโทษจำเลยนะครับในเรื่องดังกล่าวเป็นความผิดหลายกรรมต่างกันจึงไม่ถูกต้องนะครับปัญหาดังกล่าวเนี่ยเป็นปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวด้วยความสงบเรียบร้อยนะครับแม้ไม่มีคู่ความฝ่ายใดฎีกาศาลฎีกานะครับมีอำนาจหยิบยกขึ้นวินิจฉัยและแก้ไขปรับบทกฎหมายให้ถูกต้องนะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าวรรคสองประกอบมาตราสองร้อยยี่สิบห้านะครับพิพากษาแก้เป็นว่าจำเลยนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับพระราชบัญญัติจราจรทางบกพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับมาตราสิบห้าวรรคหนึ่งนะครับมาตราห้าสิบเจ็ดอนุสิบห้ามาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดและมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองเป็นการกระทำกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทนะครับให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองร้อยเก้าสิบเอ็ดซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราเก้าสิบโดยไม่ปรับจำเลยสำหรับความผิดต่อพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นอกจากที่แก้นี่นะครับให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรภาคห้าคดีเนี่ยครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สี่หกเก้าหนึ่งทับสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับหรือในบางครั้งนะครับพยายามจะเรียกร้องกับคู่กรณีไปแล้วแต่คู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยเลยนะครับหรือว่าพยายามเนี่ยจะเยียวยาให้ท่านเนี่ยน้อยเกินสมควรนะครับหรือว่าในบางครั้งนะครับติดต่อกับคู่กรณีไม่ได้หรือคดีของท่านเนี่ยมีความล่าช้านะครับถ้าท่านเป็นผู้เสียหายและเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านติดปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับทางทีมงานทนายอ้อนะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยลองติดต่อสอบถามมากับทีมงานเรานะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยจะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับสำหรับคนที่ รู้ตัวนะครับว่าเป็นฝ่ายประมาทนะครับแล้วท่านขับรถไปเฉี่ยวชนคนอื่นนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสหรือไปเฉี่ยวชนผู้อื่นนะครับเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยถึงแก่ความตายเนี่ยท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บนะครับหรือว่าไปเฉี่ยวชนเขาตายเนี่ยท่านต้องรีบเข้าไปเยียวยาครอบครัวของผู้สูญเสียเลยนะครับเราผิดแล้วเนี่ยเราก็อย่าเพิกเฉยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านเนี่ยต้องหมั่นตรวจสอบดูเลยนะครับว่ารถของท่านเนี่ยพรบหรือประกันภาคบังคับเนี่ยขาดหรือไม่นะครับเราอย่าปล่อยให้รถเราเนี่ยพรบหรือประกันภาคบังคับขาดนะครับแล้วก็ถ้าเรามีรถเนี่ยท่านเนี่ยควรจะต้องทำประกันภาคสมัครใจนะครับติดรถเอาไว้เลยนะครับเวลาเราเลือกซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับท่านเนี่ยแจ้งกับบริษัทผู้รับประกันนะครับหรือโบรกเกอร์นะครับว่าท่านเนี่ยประสงค์นะครับจะซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสักหนึ่งล้านบาทนะครับต่อคนนะครับต่อครั้งเนี่ยวงเงินสักสิบล้านบาทนะครับแล้วก็คุ้มครองนะครับในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกเนี่ยวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสักห้าล้านบาทเวลาเราขับรถไปนะครับเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยเลยนะครับก็ยังมีบริษัทผู้รับประกันภัยเนี่ยนะครับเขาเนี่ยเข้ามารองรับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อครับก็ได้นำเก็บสาระความรู้ดีๆนะครับนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยทางทีมงานทนายอ้อนะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆมาให้เรานะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ครับทางทีมงานทนายอ้อต้องขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ